พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาจัดเมนูขนมนะคะ นั่นก็คือ เค้กมะม่วงอกร่องนะคะ เป็นเมนูที่ทำให้คุณยายไปทำบุญนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณยายนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อกร่องนี้ก็จะเป็นของน้องสาวนะคะ ที่เอามาให้นะคะ แม่อ้อยไม่ได้ซื้อค่ะ เลือกลูกที่สุกแล้วก็แม่อ้อยนำไปปั่นเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ครึ่งกิโล ผงฟู 3 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนชานะคะ อันนี้แม่อ้อยนำไปร่อนในตะแกรงเรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอกร่องนะคะ 800 กรัมนะคะ แม่อ้อยนำไปปั่นเรียบร้อยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกลือค่ะ 1 ช้อนชาครึ่ง กลิ่นวานิลานะคะแม่อ้อยใส่ 2 ช้อน ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำตาลค่ะ 400 กรัม ตัวนี้จะเป็นอัลมอนด์แท่งนะคะ เอาไว้โรยนะคะ ไข่ไก่ 4 ฟองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาปั่นตัวไข่กันก่อนค่ะ แม่อ้อยจะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่อ้อยต้องใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ น้ำมันนะคะ แม่อ้อยใช้น้ำมันคาโนล่าผสมน้ำมันทานตะวันนะคะ อีก 400 กรัมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาตีตัวไข่กันก่อนนะคะ พร้อมเกลือนะคะ แม่อ้อยนำน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งเลยค่ะ ก่อนจะตีเราต้องคนแป้งเขานิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขากระจายทั่วบ้านเลยค่ะ โอเค ทีนี้ แม่อ้อยจะนำมะม่วงลงไปเลยนะคะ หอมหอมมะม่วงอกล่องเนี่ย ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ 2 ช้อนค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอจัดการกับตัวแป้งนะคะ แล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะพักไว้ อย่างน้อยต้อง 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยพักแป้งไว้ 30 นาทีนะคะ ทีนี้เรานำตัวแป้งอะค่ะ มาใส่ถ้วยเพื่อจะเข้าเตาอบกันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอใส่ให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ใส่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะมาโรยด้วยตัวนี้นะคะ อัลมอนด์แท่งนะคะ เตาอบแม่อ้อยก็วอร์มไว้เรียบร้อยนะคะ โอเค วอร์มเสร็จพอดีเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยนะคะ แม่อ้อยจะใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ
นี่นะคะ ขนมของเราก็ อีก1 นาทีก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้
ร้อยค่ะสำหรับเค้กมะม่วงอกร่องนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเลย นี่นะคะ ดูเนื้อเขานะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อนนะคะ หอมมากเลย รสชาติกำลังดีค่ะ ดูเนื้อเค้กเขานะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ เนี่ยวัตถุดิบที่บ้านแม่อ้อยมีแม่อ้อยก็เลยต้องจัด แล้วก็ไม่พลาดที่จะมา นำเสนอให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ